นี่เราอยู่แบบ rooftop แล้ว ของโบสถ์ จ่าย 4 ยูโรเดินอย่างกับ 20 ยูโร คือยิ่งกว่าทั่วแล้วอะตอนเนี้ย เราจะไปดูยอดของโบสถ์เซบีย่ากัน นี่ เรามาค้นพบที่หลังว่ามันมีระเบียงด่านฟ้าที่สวยมากและต้องซื้อตั๋วเพิ่มไม่พลาดยังไงก็ต้องไป มีขึ้นรถมานะ นี่แล้วก็มีรถรางด้วย เราอยู่ที่พาซาเดเอสปานามันก็คือสวนสาธารณะอีเกือบชนไอ้นี่ เครื่องปั้นดินเผาพันปีมาโดนกูชน ตอนนี้เราอยู่ที่โบสถ์เซบีย่านะแล้วก็ ใกล้จะ 11 โมงแล้วตอนนี้ก็ 10 โมง 47 ดีนะว่าเรามาตั้งแต่ 10 โมงแบบ 20 กว่าๆแล้วตอนนี้ดูแถว คือแถวแบบจะล้อมไปถึงหัวมุมถนนแล้วว่า ตอนนี้เขากำลังจะมาเปิดประตูแล้ว โอเค เดี๋ยวเจอกันข้างในดีว่าเราเข้าเป็นแบบเซตแรกๆของวันนี้เลยนี่ไงมาเปิดแล้วเปิดแล้วกี่ยูโรวะเนี่ยกูก็ไม่รู้ไม่จองล่วงหน้าจริงนะที่เนี้ยเพราะว่าไม่มีให้จองเปิดแล้วไป ซื้อตั๋วยืนรอไปตั้งเกือบชั่วโมงหนึ่ง เปิดแล้วเปิดแล้ว นี่คนต่อคิว ยาวมากโอเคโอเคเดี๋ยวซื้อตั๋วก่อนนะตั๋วก็จะตามอยู่ที่ประมาณ 4 ยูโรเดี๋ยวเราต้องโชว์บัตรด้วยโอเควันดีไปก่อนนะแล้วโบสถ์เซบีย่าถ้ามีบัตรนักศึกษาอายุไม่เกิน25 4 ยูโรประหยัดไปได้ตั้งเยอะแน่เดี๋ยวเราหยิบ guidebook ก่อน ภาษาอังกฤษจริงๆควรจะทำภาษาไทยได้แล้วนะคนไทยก็มาเที่ยวเยอะเหอะ ลงทุนนิดๆหน่อยๆไปเดินชมกันดีกว่าเราเข้าเป็นคนแบบว่า10คนแรกของโบสถ์เปิดวันนี้เลยเพราะมันเปิด 11 โมงแล้วเรามายืนร้องแต่ 10 โมงกว่า เราก็เลยอยู่เป็นคนต้นๆคนเกาหลีคนข้างหน้าเมื่อกี้มีบัตรนักศึกษาแต่น่าจะเป็นป.โทอายุ26 27แล้วก็เลยไม่ได้ลด บางที่ไม่ได้สนใจอะไรขนาดนั้นนะบางที่แบบเห็นแค่ student ผ่านบางที่เห็นแบบ บัตรอะไรก็ได้อะก็ให้ผ่านแล้วอะแต่เนี่ยที่เนี่ยตรวจปีดูได้ว่าเกิด19อะไร ก็ต้องดู ด้วย มาข้างใน เราจะใช้เวลากันที่นี่ 4 ชั่วโมง คิดไว้แล้วว่าจะใช้ 4 ชั่วโมง เพราะว่าเป็นโบสถ์สำคัญ เป็นสถานที่ทางประวัติศาสตร์สำคัญก็ต้องอยู่นานหน่อย ไม่ใช่มาชะโงกชะโงกชะโงกแล้วก็ไปไม่เอานะอย่างเงี้ย นี่ไงเจอแล้ว อันนี้แหละ District of Columbia นี่ไง โอ้ยจี๊ดเจอแล้ว แต่ไม่รู้ของจริงหรือเปล่านะข้างในอ่ะอาจจะแบบของปลอม คริสโตเฟอร์โคลัมบัสมีความประวัติศาสตร์สเปนยังไง คือถ้าไม่มีคนนี้สเปนไม่มีทางเป็นจักรวรรดิได้เลย ไม่มีทางเลย ที่แรกที่เขาไปค้นพบคือบาฮามัส แล้วก็ลากเอาคนพื้นเมืองมา 4 คน น่าจะผู้ชาย 2 ผู้หญิง 2 กลับไปโชว์พระราชินี แล้วก็มาอีกน่าจะเป็น โดมินิกันรีพับลิกรอบที่ 2 เสร็จรอบที่ 3 เป็นคิวบา แล้วก็รอบสุดท้ายเป็นเม็กซิโกกับโคลัมเบียเวเนซุเอลาประมาณนี้แหละ แล้วก็คิดว่าประเทศโคลัมเบียก็มาจากโคลัมบัสนะ คิดว่าตั้งชื่อตามโคลัมบัส แล้วอีกชื่อประเทศหนึ่งที่น่าจะมาจากของโคลัมบัสคือเวเนซุเอลา ตามที่คนก็คุยคุยพูดพูดกันมา เขาบอกว่าคริสโตเฟอร์โคลัมบัสเป็นคนอิตาลี แต่จริงๆแล้วอาจจะไม่ใช่คนอิตาลีก็ได้ แต่ว่าตามหนังสือเขาเขียนว่าอิตาลีใช่ไหมแต่รู้กันว่าอาจจะไม่ใช่ เพราะไม่มีบันทึกที่ไหนบอกว่าโคลัมบัสเป็นคนอิตาลี บอกว่าเป็นพ่อค้ามาจากเจนีวาจานัวแถวๆนั้นแล้วก็เขาบอกว่าที่เวเนซุเอลานะเหมือนกับที่เวนิสก็เลยตั้งชื่อเป็นเวเนซุเอลาโอเค สวยมากที่เนี่ยที่หนึ่งนี่ เราเดินจนทั่วไม่รู้จะทั่วยังไงแล้วนะ จ่าย 4 ยูโรเดินอย่างกับ 20 ยูโร คือยิ่งกว่าทั่วแล้วอะตอนเนี้ยถ่ายทุกสิ่งทุกอย่างที่ขวางหน้าแบบหลายร้อยรูปมาก <laughs> มันก็คล้ายๆกันอะแต่ว่าถ่ายเยอะมาก นานๆมาทีอะเนาะมันก็ต้อง appreciate นานๆหน่อย ไม่ได้มากันบ่อยๆเซบีย่าไม่รู้ชีวิตนี้จะได้กลับมาอีกหรือเปล่า อ้าว เดินวนมาตั้งนาน ไม่รู้ว่า tower เข้าทางนี้มัวแต่มองอะไรอยู่ ไปดู tower กัน เราจะไปดูยอดของโบสถ์เซบีย่ากันว่ามันจะสวยขนาดไหนปะตอนนี้เราอยู่บนยอดของโบสถ์เซบีย่าอยู่บนหอคอยที่แบบสามารถมองวิว top view ได้ ซึ่งปังมาก เราดูแทบทุกช่องแล้วนะ ตอนนี้เราเข้ามาตั้งแต่ 11 โมง ตอนนี้บ่ายโมงตรง 2 ชั่วโมง เต็มๆ กับการเดินที่นี่ ยังไม่พออ่ะ ขอ appreciate อีกสักชั่วโมงหนึ่งและนี่คือระฆัง ทุกๆ1ชั่วโมงก็จะมีการตีระฆัง ลงข้างล่างกันดีกว่า เรามาค้นพบที่หลังว่า มันมีระเบียงดาดฟ้าที่สวยมากและต้องซื้อตั๋วเพิ่ม ไม่พลาดยังไงก็ต้องไป เดินมาตั้งชั่วโมงกว่าเพิ่งจะเห็น ส้มเยอะมาก นี่ส้ม เห็นทุกเมืองเลยเนี่ยตั้งแต่ลงมาสเปนใต้ นี่ข้างนอกโบสถ์ แต่เป็นด้านหลังนะ หรือว่าเรียกว่าด้านหน้าก็ไม่รู้แต่ว่าอันนี้เป็นทางออก ตรงนี้คือทางออก เดี๋ยวตอนเย็นเราจะขึ้นไปดูส่วนยอดกันเพราะว่า มันต้องซื้อตั๋วเพิ่มเราไม่รู้ไงตั้งแต่เข้ามาเป็นคนแรกๆเลยนะแบบ10คนแรกแต่ไม่รู้ว่ามันมีข้างนอกให้เดินอีกอะ โคตรน่าไปอะแล้วพอไปเห็นจากหอคอยว่าเอ๊ะทำไมมีคนเดินอยู่ข้างล่างได้ด้วยก็เลย ไปถามเขาเขาก็บอกว่ามันคือ15ยูโรแต่ว่าเราเป็นนักศึกษาตอนแรกเราจ่าย4ยูโรใช่ไหมจาก9ก็เพิ่มอีก11ยูโร เพิ่มเข้าไปก็เลย ได้รอบ 4:30 ก็โอเคเราจะได้มีเวลาไปทำอย่างอื่นบ้างเพราะตอนนี้เราก็เดินจนแบบช้ำหมดแล้วเพราะไปละ พอออก <laughs> มีขึ้นรถมานะ นี่แล้วก็มีรถรางด้วย เราอยู่ที่พาซาเดเอสปานามันก็คือสวนสาธารณะ แต่ว่าสวยๆตึกนี้คือตึกอะไรก็ไม่รู้แต่ว่าสวย เป็นมุมประชันกล้องคนถ่ายรูปเยอะ ไม่เก็บค่าเข้า เดี๋ยวเราจะพาไปดูรอบๆกันนะ ให้เวลาที่นี่ประมาณ1ชั่วโมงพอ นี่จัตุรัส รอบพลาซ่าก็จะมีแบบว่า เป็นจังหวัดอะไรอย่างเงี้ยแบบตกแต่งไว้เหมือนเป็นคอกๆเนี่ยหลายๆอันเลย เรียงกันไปจนแบบสุดนั่นเลยอ่ะ อันนี้ก็คืออาลิคันเต้ ก็เป็นเมืองทะเลที่อยู่ทางชายฝั่งทางตะวันออกเฉียงใต้อันนี้ด้วยอันนี้ก็เมืองใหญ่อีกเมืองหนึ่ง อันนี้ก็ด้วย อาวิล่าเนี่ยเราไม่ได้ไป ก็อยากไปนะเพราะมีป้อมอะไรสวยๆอยู่ อันนี้ก็เกาะมายอร์กา มีไอบิซ่า แล้วก็บาร์เซโลนาไปดูบาร์เซโลนากันดีกว่า บาร์เซโลนา มีบาร์เซโลนา สำหรับที่นี่พอก่อนละกันเดี๋ยวพรุ่งนี้มาซ้ำอีกครั้งหนึ่งมาเดินเล่นแต่ว่าตอนนี้เราต้องรีบไปนั่งรอโบสถ์เซบีย่าก่อน <laughs> เพราะว่าเราจองไว้เสียเงินไปตั้ง11ยูโร นี่คือ Meeting Point Rooftops Guide Tour นี่คือแบบว่าต้องเข้ามาแบบประตูลับเพราะว่าเสียเงินแพงแล้วต้องเข้าประตูลับมีหูฟังให้ด้วย จริงๆแล้วถ้าซื้อแบบปกติอ่ะเขาก็มีแต่ว่าต้องไปเพิ่มตังค์แต่เนี้ยคือแบบขึ้นแบบสุดพิเศษคือไปดู rooftop แบบรอบๆก็เลยมีให้แล้วต้องมารับแบบห้องลับ <laughs> จริงๆแล้ววันนี้เราใช้เวลากับที่เนี่ย1วันเต็มเลยนะแล้วก็พาซาเอสปานะแป๊บนึง แป๊บนึงคือแบบประมาณ1ชั่วโมงแล้วก็ที่เหลือเป็นที่เนี่ยเท่ากับวันนี้มาแค่2ที่ถ้าคนอื่นจะมาก็อาจจะหมดเมืองไปแล้วก็ได้วันเดียวตอนนี้เรากำลังจะขึ้นไป นะซึ่งเฉพาะคนที่ book ไปล่วงหน้าเท่านั้นแต่ว่าเราไม่ได้ book ไงเราไป book ตรงที่แบบ หน้าเคาน์เตอร์ มันก็จะแคบๆอย่างนี้แหละ เกือบชนไอ้นี่ เครื่องปั้นดินเผาพันปีมาโดนกูชนไม่ได้นะเกือบไปแล้วอีกนิดนึงอะแบบแตกแน่ เหี้ยมาก นี่เราอยู่แบบ rooftop แล้ว ของโบสถ์ อันนี้คือเมืองแบบ top view เมืองเซบีย่า ข้างล่าง ดีมากเลยอะ1 วันกับที่นี่ไปเลย <laughs> แล้วมาอยู่ข้างบนละ ก็เดินไปเลยคุ้มอยู่นะทั้งหมด 11 ยูโรนี่เราเดินวนแบบเยอะมากกันนะมันแบบเชื่อเขาแล้วว่าอย่าพยายามเดินไปกันเองเพราะว่ามันจะหลงจริงถ้าเราไม่เดินตามเมื่อกี้เกือบหลงแล้วเรากับเกาหลีเนี่ยเกาหลีข้างหลังเป็นช่างกล้องถ่ายรูปให้ อ้าวอย่าช้า นี่เดินวน rooftop ของโบสถ์เซบีย่าอากาศดีมากไม่หนาวจนเกินไป เป็นกลุ่มสุดท้ายเลยไหมเนี่ยเพราะว่าตอนนี้ปิดแล้ว โบสถ์แบบผีหลอก เราเดินแบบ exclusive มากคือแบบเดินแบบไม่มีคนเลย <laughs> นี่ ป่ะออก เจ จบแล้วของวันนี้ หาอะไรกิน <laughs> บาย